นะครับพี่น้องเราจะมาดูเบ็ดกันแล้วครับ ก็สองทุ่มแล้วครับ มายามเบ็ดครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปดูครับ ถ้าติดเดี๋ยวจะถ่ายช็อตเด็ดให้ดูครับ ตัวไหนใหญ่ๆตัวน้อยก็ถ่ายแล้วครับ ไปครับไปดูเบ็ดครับ นะครับ ดูคันแรกกันเลยครับ มาไปเคลียร์จอกเนาะ ลงลงไปเคลียร์ไหม
ไม่เคลียร์นั่นนี่นี่ไม่ขั้นไป ตัวไหนลงไปเดินไม่หนุนเลยเจน
นี่ อืม ได้ไหม น้ำแห้งนี่ครับ อันแรกยังครับ โค้งกับยางลกครับ ทำมันเนี่ยไม่ตายหรอก นะครับคันสองก็ยังครับ พยายามไปเรื่อยๆครับเบ็ดเราก็ สามสิบสี่สิบคันนี่นะครับ อันนี้ก็ยังครับ ปูของเราก็ยังอยู่ครับ น้ำมันแห้งนี่วะทำไมปูมันลอย
ว่าคันเบ็ดดีขึ้นก็ไม่ใช่นั่นหรอก
อืม อืม มีสีก็ยังครับอันที่สีของเรา
เออไม่เก่า
อืม
ตลอดเขาเดินอยู่หรอก
นั่นดิ ไปครับเดี๋ยวถ้าตัวไหนติดจะถ่ายดูนะครับเดี๋ยว ขอดูเบ็ดก่อนครับ
มันน้ำเลย
นาของเราคันโกงครับพันตัววะ โอ้คันโกงแต่เลยครับ จะมีตัวไหมครับเขาฟังได้ อยู่ไหม
น่าจะอยู่ ไม่อยู่หรอกครับ
ไม่อยู่ครับ
จักรอยติดเต็มไรครับถอนคำไม่ได้ดูด้วย
รุดครับ ตอนหัวค่ำเราไม่ได้ดูครับสัง ครับรถดูฝั่งนู้นครับ แล้วก็เหยียบไปครับ เหยียบปูครับยังพอได้ยามอยู่ ใส่จมๆไม่ด้วย เออเดี๋ยวเป็นมันเดี๋ยว มันไม่ตายง่ายนะ โอ้ครับใส่ยาไปรุ่นนี้ครับ เราจะดูจักสองรอบแล้วครับมัน คืน ไปครับ
อืม
ฮะ
ฝ่าเลย
ฮะ
ปวดหูร้อยฝ่า
ตายเลยเหรอวะ ปูลอยครับต้องใส่น้ำหลุดครับ ตายแล้ววะ
ยังไม่ถอย ยังไม่ถอย ปลาอะไร
ปูตายเลย ปูตายแล้ว
เดี๋ยว ให้มันดิ้นโดยจริง
ใส่จมเลยมันตายแล้ว ตายเลย ไปครับ ดูคันนา คันนาก็ยังตั้งต้องมองอยู่เลยครับ
แค่ตาก็ใส่ผิวยังขึ้นมา
อืม
โอ้โหมันกินแค่
มันมีจอกเลยครับปูก็ฉลาดครับ ขึ้นอยู่บนจอกใจเย็นกุยเลยครับ มันฉลาดครับ น้ำบกกิ่งเนี่ยนี่เนาะ
อืม บกไวไปว่ะ
แล้วดูดอกสุดท้ายใส่เหยื่อจมไปเลยเด้อ เนาะ
ยังแบบโคตรที่แบบบิดที่นี่
ไปครับเดี๋ยวติดจะถ่ายดูครับ ครับ
เจ็ดเสือความจริงไม่ได้กิน
ตัวหนึ่งครับ เพิ่งได้เมื่อกี้นี้เลยครับ ต้องผ่านจอยนะครับ อันนี้ก็ใส่หม้อโลนู่นนะครับ ตักเข่าสวิงรุดพอดีเลยครับนี่ เมื่อกี้นี่ขุปูหกจักปูออกดึงไม่ได้ครับ
กินเหลือเด้
แต่ออกก็ออกที่จะออกตัวหนึ่งนะครับ
โอ้โห เฮ้ยใส่ใส่
<laughs>
ผมมียังห้าสิบตัวออกตัวหนึ่งเลยห้าตัวเลยครับวันนี้
นี่ครับยาปู นี่ก็เต็มที่ฟรีแล้วครับ นี่ก็ใส่รู้เลยแหละครับ ปลาคลองนี่อ้วนครับ แต่ว่าปลาวันนี้เงียบครับไม่ค่อยขึ้นตีเลย สงสัยจะตีดึกๆครับ
เสื่อมเลยครับ
ไปครับเดี๋ยวเราไป ดูขั้นนานครับ ขั้นหนึ่งก็หายแล้วว่าน
มันลอยมัน
ไม่ลอยแล้ว
ไหน
ตรงนั้นนะ ยังใส่ตรงนั้นไหมนี่
ก็นั่นน่ะปลายคัน
ไหน
มันจะปลายคัน
ไปพันเชือกมันคือไปอย่างนั้นนะ
จับปูมันเดิน
เดินอยู่กับปูพาเดิน
ใส่ปูพาเดินไต่ยะ
เดินใหญ่ตัวใหญ่ตรงนี้ มันดิ มันเดินนี่แหละ
อืมครับ โอ้โหยรวย
คืนตีมันสร้างสุดมาหมดเลย
ฝาก ไปครับไปดูเรื่อยๆ
ผมบอกอีก มีมือปวดเจ็บเลยเจ็บ
โอ้
มีใส่ขวนใส่ร้อย
กับคันหนึ่งของเรา อืม ก็ยังเงียบอยู่ ยามมาเบ็ดไก่จะมืดแล้วครับแต่ตัวเดียวอยู่เลยครับ อืม เดี๋ยว
หมานที่หลบเพราะขำนี่ครับ
เดี๋ยวผมจะลงไปดูอันลกครับให้พานจ่อยเดินไปค่อยด้วยครับ นะครับทางนี้ลกครับ ลกไป โอ้ ปูข้างโคกเลยอันนี้ อืม ปูเหาะ โอ้น้ำมันแห้งจริงเหรอเว้ย น้ำแห้งครับเหยื่อก็ ขยับขึ้นโคกหมดแล้วครับ ตอนใส่กับน้ำยังลึกอยู่เลยครับ ผมพยายามน้ำแห้งหมดแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วครับเรายามเบ็ดได้สองรอบแล้วครับ ตอนกลางคืนได้ตัวเดียวครับแต่ว่า ใส่โลกัวนู่นแล้วครับ นี่ครับตัวปลาอาจจะมองไม่เห็นแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกให้ดูเลยนะครับ
อืม ได้จะออกมาให้ดูครับ ก็ น่าจะได้อยู่ครับโลสองโลสามอยู่ประมาณนี้แหละครับ
ใส่งามครับคันนี้
วันนี้ปลาไม่ค่อยตีครับไม่ค่อยขึ้นเลย เมื่อคืนนี่ตีกินปลาหน่อยแล้วตู้มาตามนะครับ คืนนี้เงียบกิ๊บ นะครับ ใส่นี่ก็โลกว่านะครับโลสองโลสาม พานจ่อยยิงไปกินหมดแล้วนี่เมื่อคืนนี่
อืมยิงพิษเป็นสิบกว่าทีครับเมื่อคืน
<laughs>
ได้สามตัว
ไปครับเดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาดูกันครับอีกทีหนึง
ครับ
เดี๋ยวจะพามาดูตอนเช้าครับ
มันหมานครับ
ถือว่าผ่านครับเหยื่อปู ตอนเช้าเราก็มายามเบ็ดกันแล้วครับ ไปดูครับว่าจะมีตัวไหมครับไป ยังผ่านตัวว่าขั้นแรกก็ หัวทิ่มเลยครับถอนคันเบ็ดออกเลยครับ ไปดูครับ โอ้หัวทิ่มจริงเดี๋ยว ไม่รู้จะอยู่ไหมเนาะ
ตัวสายคันนี้ไปเสียงไปดูสายว่ะ
จะ ปลาจะอยู่ไหมครับ
โอ้
อยู่นี่ตายนี่ตัวใหญ่ไหม
สายงามเลยเนี่ย
ไม่ถอนคันเบ็ดนี่เนาะ ตายครับ โอ้โลกลัวอีกแล้วครับ น่าจะโลครับตัวนี้ไม่โลกลัวหรอกครับ ปลายคันเบ็ดทิ่มลงน้ำเลยครับถอนคันเบ็ดครับ ดีนะเป็นป่ายาครับถ้างั้นหายครับ ห่วย
อันไหนเป็นป่ายาเรายิปักไม่เน้นครับ
ฝนในมาตกตอนนี้นะครับพี่น้อง ว่า โอ้
ตามที่ได้อุดเหยื่ออยู่ว่า
ก็ปลายปากนี่เดิงเนาะ ดีไม่รุดว้านี่
ลอยกินไม่นานนอกตัวมันพันยา ลอยตก ลอยตกแต่ข้างหลังไห ก็เหยื่อไปเลยเนาะ
นะครับ ใส่โลครับ ปลาอ้วนครับ
มันหมานครับ
ตัวที่ได้ไป ตอนหัวค่ำก็ตอนกลางคืนนั่นก็ สี่ตัวสามกิโลครับ นี่ มันหมานเนี่ยครับ ครับก็ที่เกาะเหยื่อใส่ทิ้งไว้อีกแล้วครับ แล้วตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนนั้นจะมาดูมันครับ เกาะปูไว้ครับ
ฝนไหนมันตกตอนนี้วะ
ฝนตกครับพี่น้อง ฝนชีกำกุย โอ้ชะโดจิบครับ ไปครับดูข้างนานครับ
ปู
ไปครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ
อ่ะมันหลับปูไปหายแล้ว
อ่ะคันนี้ปูหายอีกแล้วครับ
ที่ปูมันเกาะยาขึ้น
เมื่อคืนนี่ก็หายครับปู มาเช้าก็หายอีกแล้วครับ ใส่ปลาช่อนหน่อยครับ ครับเดี๋ยวปลากินตัวไหนผมจะถ่ายดูนะครับฝนตกครับ โทรศัพท์เปียกครับ แล้วก็ดูเส้นนะครับนี่ ได้ตัวหนึ่งครับตอนเช้า
หนึ่งเต็มครับ
โลอีกแล้วครับใส่นี่ ใส่ไม่ธรรมดาครับ นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ นะครับ นะครับใส่กิโลครับ ก็ได้ปลาห้าตัวน่าจะสี่โลแล้วครับห้าตัวนี่ เพราะว่าอันนั้นสี่ตัวได้สามโลครับอันนี้อีกตัวหนึ่งก็โล ก็น่าจะเป็นสี่โลแล้วครับ นะครับยังไงก็ฝากติดตามเลยนะครับครับ
มันมันครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
นี่ครับผลงานครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวสี่โลครับ